Masala papa mamma loca pipa pola gusta la rumata shepa coda mila toca boca pizza la lasagna. Ah.
สวัสดีครับและนี่คือรายการยูป้ายยาครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับการรีวิวโมเดลนั่นเองครับวันนี้ ขอเป็นอีกหนึ่ง character ที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครในใจหลายๆคนครับนั่นคือตัวนี้ครับ มินเนี่ยนนั่นเองนะอันนี้เป็นตัวมินเนี่ยนครับจากค่าย Prime 1 Studio หลายๆคนอาจจะเห็นว่าโอ้โห Prime 1 แม่งทำแต่งานโหดๆทำ Transformer ทำ อะไรอะแบทแมนทำแบบโหโหดๆใหญ่ๆอะแต่คราวนี้ครับเขาเปลี่ยนไปครับทำมินเนี่ยนผมอยากจะเก็บงานดีๆของมินเนี่ยนมานานแล้วแต่ว่าแบบก็บางครั้งเป็นของเล่นไปเลยแล้วก็กลัวพังกลัวเสื่อมพอเห็นออกมามีเป็นงานปั้นแบบนี้ผมก็ค่อนข้าง happy ครับดีใจเลยเพราะว่าถ้าให้ดูเนี่ยมาเนี่ยงาน pain point ของผมคือพวกงาน PVC ของมินเนี่ยนที่ไปดูเนี่ยมันจะแบบลงสีเลอะปั้นไม่คมงานไม่ดีคือตอนแรกก็เสียวนะว่าอันเนี้ยจะดีจริงไหมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าครับ ก่อนจะไปดูครับเดี๋ยวขอเล่าประวัติเจ้ามินเนี่ยนนิดนึงครับทุกคนน่ารู้จักแล้วมินเนี่ยนเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นเหมือนกี้ <laughs> เป็นเหมือนลูกน้องนะครับแต่ว่าเป็น คือในเรื่องเหมือนมันจะเป็นแค่ลูกน้องใช่ไหมแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเป็นตัวที่แบบโผล่ออกมาแล้วให้ความฮือฮามากถ้า อารมณ์เปรียบเทียบก็คือเหมือนกับไอตัว เก็บลูกวอลนัทใน Ice Age อะไรประมาณนั้นน่ะแบบเนื้อบทบาทจะไม่เยอะมากแต่ออกมาแล้วคนชอบแต่ในเรื่องนี้ผมว่าบทมันเยอะจน คนจดจำมันได้มากกว่าพระเอกที่ชื่อ Gru แล้วกันนะผมว่านะ จุดเริ่มต้นของมินเนี่ยนครับเดิมทีเนี่ยมินเนี่ยนเป็นแค่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอาศัยมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เป็นแบบเซลล์เดียว แบบมีตาเดียวสองตาแบบนี้เลยแล้วก็ค่อยๆวิวัฒนาการมาครับโดยนิสัยของมินเนี่ยนเนี่ยจะชอบตามเจ้านาย คือเกิดมาเพื่อเป็นผู้ตาม ชอบตามเจ้านายที่เจ๋งๆเร็วๆ bad bad ไม่เร็วๆ bad bad ร้ายๆตามตัวร้ายถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยในหนังแยกของมินเนี่ยนก็จะบอกที่มาครับเพราะว่ามันเกิดมาเป็นอยู่ในทะเลเซลล์เดียวอ่ะมันก็ไล่ตามพวกฉลามต่อมาครับเจ้านายคนแรกของมันจริงๆจังนี่คือทีเร็กซ์ซึ่งเจ้ามินเนี่ยนเนี่ยเวลาไปอยู่กับเจ้านายคนไหนมักจะพาซวยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทีเร็กซ์ที่แบบ โดนหักหินใส่ตาย <laughs> ซึ่งถ้าตามเรื่องในไทม์ไลน์ในจักรวาลของมินเนี่ยนเนี่ยฮะ เจ้ามินเนี่ยนเองได้โผล่ไปในยุคประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายถ้าลองย้อนดูอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปใช่ไหมทีเร็กซ์ยุคหิน ในนี้ก็มีครับในยุคสมัยของอียิปต์ที่ฟาโรห์ก็มีครับไปสร้างพีระมิดไว้หรือแม้กระทั่งใน ของพวกตอนอังกฤษรบก็มีเหมือนกันแต่ทุกคนครับซวย ตายหมดเพราะมินเนี่ยน <laughs> จนกระทั่งครับเจ้ามินเนี่ยนก็ได้พบกับ Gru แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราเห็นกันครับซึ่งใครอยากจะติดตามเรื่องราวของเจ้ามินเนี่ยนกำเนิดที่มายังไงมาเจอกับ Gru ได้ยังไงก็ไปดูได้ในหนัง Minions the Movie ตอนนี้เราก็รู้ประวัติที่มาของมันคร่าวๆกันแล้วเรามาแกะดูเลยดีกว่าครับนะดูเลยดีกว่าครับ banana นี่ครับมาดูกล่องนะครับนี่ครับด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นรูปมินเนี่ยน3ตัวครับยืนพิงอยู่กับ surfboard ซึ่งในงานจริงๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับด้านข้างก็ มีเขียนระบุนู่นนี่นั่นไว้ครับเราไม่ต้องสนใจครับลิขสิทธิ์แท้จาก Universal นะนี่เห็นไหมลิขสิทธิ์แท้จาก ผลิตโดย Prime 1 Studio ลิขสิทธิ์แท้จาก Universal แล้วก็ Illumination Studio นั่นเองครับก็เป็นงานลิขสิทธิ์เลยนี่เห็นไหมด้านหลังครับ ก็เป็นรูปมินเนี่ยนน่ารักมาก แล้วก็นี่ครับด้านข้างเป็นชื่อชิ้นงานฮะ Minion on the Beach เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับนี่โหอยากเห็นมานานแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย ดู แต่กล่องมานานแล้วโหฟังเรื่องราวมานานครับมาดูงานจริงดีกว่าครับ โหแกะค่อนข้างยากครับฟิตมาก โอ้กล่องแข็งแรงมากโอ้นี่ฮะ นี่ครับเห็นงานแล้วครับมา นี่ครับนี่แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยครับโหเมื่อกี้ดึงยากมากกล่องเหนียวมากอ่ะเปิดดูเลยเป็นไงเปิดออกมาครับก็จะเป็นกล่องโฟมอย่างดีครับแล้วก็มีชิ้นส่วนของเนี่ยพวกมินเนี่ยนต่างๆอยู่ข้างในเรามาดูกันทีละชิ้นครับ อันดับแรกครับเป็นฐานมาดูฐานกันก่อนฮึบนี่ครับ ก็เป็น Minion on the beach ครับแน่นอนครับฐานต้องเป็นทะเลทรายเป็นทะเลมีทรายแล้วก็มีแบบปลาดงปลาดาวอะไรทำมาอย่างดีครับ ด้านล่างครับก็เป็น Minion on the Beach ครับ Limited Edition ตัวนี้ตัวที่ 1229 ทั่วโลกข้อสังเกตคือปกติเขาจะบอกว่ามันเป็นตัวที่เท่าไหร่แต่อันนี้ไม่ได้บอกนะก็คงทำไม่ได้เยอะมากหรอกเห็นไหม1,229 ตัวเหมือนเดิมครับลิขสิทธิ์แท้Prime Collectible โอเค ฟึบอ่ะ ก็ขนาดประมาณฝ่ามือครับ นี่วางง่ายๆประมาณฝ่ามือโอเคครับมันดูชิ้นส่วนต่อไปครับนี่ฮะ อันนี้จำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่า อะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้เควินป่ะไม่รู้ตัวสูงๆคือมินเนี่ยนมันก็หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะ <laughs> นี่ฮะ นี่โหอยากจะให้ดู detail ที่ทำออกมาดีมากเลยนะตัวละครผมว่าทำค่อนข้างน่ารักเลยเนี่ยดู การหล่ออันนี้เป็น polystone ครับ polystone ก็คือเรซินใส่ตัวเติมแต่งเข้าไปนี่ โหสีแบบเนียนมากเลยเนาะดูดิสีเนียนมากแล้วก็ตรงกางเกงต่างๆเนี่ยโหทำแบบ detail แบบ texture ออกมาแบบดีอ่ะ เนี่ยเป็นนวลเล็กๆลาย paint กางเกงก็ทำออกมาได้ค่อนข้างคมกริบเลยนะ อ่ะดูข้างหลังก็มีรูไว้ต่อเดี๋ยวจะประกอบไงเดี๋ยวประกอบให้ดูตัวที่2เลย อันนี้เหมือนสจ๊วตแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า นี่ครับ นี่เป็นเจ้าตาเดียวครับ ใส่กางเกงสีแดงนะดูเหมือนเดิมกางเกงเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นลาย textile ที่กางเกงเป็นขีดๆแบบเล็ก แล้วก็ detail size แบบ สมจริงอ่ะ คือบางครั้งเนี่ย พวกงานปั้นมันจะผลิต texture อย่างเงี้ยมาใหญ่เกินจริงอย่างนี้ดูสมจริงมากละเอียดมากแล้วก็เห็นไหม ลายดอกไม้ที่กางเกงเนี่ยดูแบบ น่ารักมากน่าจะเป็นดอกโบตัน น่ารักน่ารักมาก อันนี้ ไม่น่าใช่สตรวต เอ้ยไม่น่าใช่บ๊อบ เพราะว่าบ๊อบมันจะไม่มีผมตรงนี้แต่ก็นี่น่ารัก เห็นไหมใส่กางเกง ก็ทำได้ดีทั้ง3ตัวครับ น่ารักมาก นะโอ้โหค่อนข้างชอบเลย ปากบูด้วย มายังไม่หมดครับ ชิ้นส่วนที่เหลือก็จะเป็นอันนี้ฮะ นี่เป็นแผ่น surfboard ครับ เก็บก่อน นี่ทำมาได้ค่อนข้างดีนะ สวยเลยคมกริบเลยน่าเป็นเรซินแล้วก็ใส่พวก decal เข้าไปครับ นี่ แบบงานดีมากดูฟังเสียง แน่นๆเลยฮะ เจ๋งมากอ่ะแผ่นที่1มีถึง3แผ่นด้วยกัน ก็ตามตัวงานนะครับที่เขาบอกมา ไปกันเห็นไหมก็คมฮะลงสีคมด้วยความใช้ decal นะก็จะคมแล้วก็ไม่เลอะไม่อะไรเลย ดูดี แล้วก็สุดท้ายครับ นี่ฮะโห ดีงามสุดๆนะละเอียดมาก ความเจ๋งของตัวนี้ของค่าย Prime 1ที่ผมชอบอีกอย่างนึงคือนี่ครับ นี่นะนี่อ่ะมาดูชัดๆว่ามันคืออะไร นี่ครับ มีคู่มือมาให้ด้วยเผื่อกันว่าเราจะต่อไม่ถูกมีบอกว่าเนี่ย ตอนเก็บเราเก็บยังไงนะ ชิ้นส่วนตรงไหนอยู่ตรงไหนเก็บยังไงบอกมาหมดเลย ข้างหน้าข้างหลังนี่การวางบอกหมดเลยเห็นไหมมีขั้นตอนด้วยนี่ขั้นตอนที่1เสียบยังไงยังไงดีมากครับ ละเอียดมากคือดีสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก2นี่แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เป็นเบอร์ชัวร์ครับนี่คือตัวแรกนี่คือตัว2เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปถัดไปนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่3กับตัวที่4ครับซึ่งยังไม่ออกมานี่เป็นตอนที่เขาไปอยู่อังกฤษแล้วตาม กำลังจะไปขโมยมงกุฎควีนอลิซาเบธแล้วแล้วก็อันนี้ตอนน่าจะตอนอยู่ในแลบ ไอ้ตัวนี้ผมชอบมากน่ารักมากเดี๋ยวรอของออกแล้วมารีวิวครับ น่ารักมากน่ารักมากก็เดี๋ยวเราลองไปต่อตามคู่มือเลยดีกว่าครับเอาละครับเรามาประกอบกันเลยดีกว่าครับนี่ครับเริ่มแรกครับแล้วก็ใช้ฐานครับนี่เห็นไหม เอาฐานเนี่ยมาวางไว้ก่อนนี่อันดับแรก ชืบนี่ฮะวางครับสวยงามครับนี่ มาต่อไปครับผมขออนุญาตแอบดูคู่มือนิดนึงครับนี่ครับเดี๋ยวลองทำตามเลยขั้นตอนแรกครับเขาให้ใส่ ไอ้สีน้ำเงินเข้าไปก่อน โจ๊ะเขาให้บอนี่เรียบร้อยแล้วก็ นี่ฮะเนี่ยต่อแรกเบาะเข้าไป นี่ฮะนี่อันเสียบไปง่ายๆเลยครับโหยึดงี้แล้วก็ใส่ตัวแรกลงไปนี่เจ้าตาเดียว ชึบ ก็เป็นแกนเหล็กครับแล้วเราก็เสียบค่อยๆเสียบเข้าไป มันก็จะมีแกนมีเดือยของมันรับกันอยู่ครับ นี่ เข้ากันไหมขยับหน่อย โอเค นี่ครับ นี่เป็นไง ต่อมาครับ อันที่สองครับ เขาให้ใส่ถาด นี่ อันนี้เข้าไปนี่ อันที่สองเขาให้ใส่อย่างนี้เข้าไป ชึบ นี่ครับ แบบที่สองครับเห็นไหม แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไป เควิน น่าใช่เควิน โดยเควินเนี่ยจะมีเดือยอยู่ข้างหลังครับ เวลาต่อเนี่ย ต้องค่อยๆเสียบเข้าไปดีๆครับ ให้มันลง ผมว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า เอาง่ายๆ ใครที่แบบว่าเพิ่งซื้อไปก็ระวังครับ ใครที่ยังไม่เล่น <laughs> ยังไม่ได้ประกอบงานปั้นบ่อยๆระวังครับ ทำแบบเมื่อกี้ค่อนข้างอันตราย ถ้าหลุดมือก็คือแตกเลยแต่ผมไม่เป็นไร จับบ่อยแล้ว แหมเป็นไงครับ เหมือนเดิมครับ ใส่บอร์ดเข้าไปก่อน ชึบ แหม แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้ตามไปเลย ฮึบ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  นี่ โอ้โห เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ น่ารักมาก เห็นไหม น่ารักมาก นี่ดู น่ารักมากๆเลยนะ แบบต่อออกมาแล้วแบบโห ดูดีอะ รอยตรงอะ รอยตรงรอยต่อต่างๆเนี่ย ถ้าลองดูจากนี้เห็นไหม ก็จะเห็นนิดหน่อยครับนี่ เป็นเหมือนแผ่นเซิร์ฟอะไรเนี่ย มันปักบนพื้นแต่ว่านิดเดียวสำหรับผมแล้วดูไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเห็นนิดเดียว แต่ก็ยังดูเนียนดูกลมกลืนอยู่ ตรงน้ำที่เป็น part ใสครับ ทำมาได้ดีเลยเห็นไหม ใสกิ้งแบบ ดูดีเลย น่ารักเลยนะ แล้วพอประกอบไปก็ดีเทลต่างๆดี ตรงทรายเนี่ยตอนแรกกลัวจะดูเป็นปื้นๆ แต่ทำได้ดีกว่าที่คิด แอบดูเป็นก้อนนิดเดียวแต่ว่าทำได้ดีกว่าที่คิดครับ ถ้ารู้ราคางานจะรู้สึกว่ามันเนี่ยไม่แพงเลยนี่พอ3ตัวยืนเรียงกันก็ composition ต่างๆทำมาได้ดีครับ ดูน่ารักมาก อันนี้มองเหล่มา อันนี้มองเหล่นี่มองไปอีกทางหนึ่งดูแบบ ดูดี perfect มากเลย ก็ดีครับ ประทับใจเลยตัวนี้ โห ตอนนี้ราคา pre-order เนี่ยรีวิวที่ดีต้องมีราคาครับ <laughs> ตอนนี้ราคา pre-order อยู่ประมาณ 4,200 บาท นี่ 4,200 บาท คุณสามารถเก็บ Prime 1 Studio ได้แล้วนะ เพราะอย่างที่เรารู้กันครับ Prime 1 Studio ถ้าเราเก็บสักตัวนึงเนี่ย 1:4 เนี่ย สตาร์ทประมาณ 20,000 กว่า 1:3 ไป 30,000 กว่า 1:2 ก็ 7-8 หมื่นจนถึงแสนไปเลยนะ คุณสามารถเป็นเจ้าของงาน Prime 1 ได้ในราคา 4,000 กว่าบาท งาน ถ้าพูดรวมๆนะ งานนี้ยังคงความเป็น Prime 1ในเรื่องของ detail การปั้นต่างๆ การลงสีผมดูออกเลยว่าเนี่ยนี่คือมันคือเหมือนลายเซ็นของ Prime 1เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยงาน detail ประมาณเนี้ย ซึ่งออกมาได้เป็นอย่างดี ก็ไม่ว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กผมว่าน่าเก็บครับ อันนี้ผมถือว่าทำดีมากชอบมากๆเลย เนี่ยให้หมุนให้ดูทีนึงดูดิโอ้งาน ดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ นะก็ ประมาณนี้ครับกับยูป้ายยาวันนี้ครับน่าจะถูกใจครับกับสาวกมินเนี่ยนผมว่า อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าคือผมเห็นอยากเก็บงานและเห็นงาน PVC ของมันเนี่ยออกมาหลายทีแล้วแต่ว่ามันก็มีความไม่คมมีสีที่แบบลงสีแปลกๆนู่นนี่นั่นแต่พอชิ้นเนี้ย สำหรับผมแล้วแก้ไขได้เป็นอย่างดีครับโหแบบ คือแบบมันเติมเต็มผมมากเลยนะคือ detail ต่างๆทำดีปั้นคมลงสีเนียบ ดีมากไม่มีอะไรแบบที่เป็นปัญหาเลยประกอบง่ายด้วยสุดยอดครับผมว่าคนที่ชอบมินเนี่ยนครับเก็บได้เลยงานลิขสิทธิ์แท้ราคา 4,000 กว่าบาท งานแบบนี้ไซส์แบบนี้วางค่อนข้างง่ายขนาดประมาณฝ่ามือเนี่ยเก็บง่ายเยี่ยมเลยครับนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ได้ครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวเวอร์ชัน2มารีวิวให้ดูอันนั้นก็จะเป็นเจ้าสตราที่เอ้ยไม่ใช่สตราสตรวตเจ้าสตรวตเนี่ยฉากที่ตอนไปถึงนิวยอร์กใหม่ๆ น่าจะเป็นฉากที่ใครแต่ใครจำได้เดี๋ยวไว้มารีวิวในคลิปหน้าครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้ออยากจะหาโมเดลครับอย่าลืมไปที่ Facebook U Product ครับผมมีไลฟ์รีวิวทุกวันเกือบทุกวันแล้วก็ทุกวันศุกร์เนี่ยจะมีไลฟ์อัปเดตวงการโมเดล ใครอยากรู้ว่างานปั้นอันนี้อาทิตย์นี้มีอะไรใหม่วันพุ่งวันพีชนารูโตะหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำใหม่ผมจะไลฟ์อัปเดตกันสดๆทุกวันศุกร์ก็ ไปดูกันได้ครับประมาณ 4 ทุ่มที่หน้าเพจ Facebook นะโอเคประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับยูป้ายยาครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ